สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Titan Souls เฮ้ย <coughs> มาดีๆแล้ว ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ในเกม Titan Souls นะครับ ก็ เชื่อมั่นนะว่าทุกคนจะคงจะรอดูเดือนหน้า แต่ขอเดือนนี้แล้วกัน ทีแรกอะผมกะว่าจะเอามาไลฟ์สดนั่นแหละ แต่คิดไปคิดมาไม่ดีกว่า เกมจากสภาพน่าจะยาวแล้วดู อันนี้ของเก่าผมเพิ่งผ่านไปแค่นี้เอง <laughs> โอเค คือ เดี๋ยวเริ่ม save ใหม่แล้วกันนะ เอาเบอร์4ไปเลยฮะ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เขาได้ขายวิญญาณให้กับธนูแห่งนี้ หรือเปล่านะ ไม่รู้สิ ไปฮะ ที่นี่มันที่ไหนกัน Where am I? โอเค ผมนี้ยิง โอเค ไปฮะ ทำไมยิง อ๋ออีกคือไฟ โอเค มันของบนจอยมันกดได้หลายปุ่มนะฮะ เดี๋ยวนะ อย่างนี้ปุ๊บเรียกกลับ โอเค มองอะไร มองอะไรแล้ว นี่ไง โอเค กด Go to row โอเคครับ เสียงเกมดังไปปะเนี่ย สักครู่นะฮะ โอเค อีกทีหนึ่งโอเค ไปฮะ ไปต่อ ต้องบอกว่าลองเล่นเป็นระดับหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ลองไปดู walkthrough มาระดับหนึ่งแล้ว แต่บอกตามตรงนะผมเป็นประเภทที่ว่าจะดู ถึงดู walkthrough ถึงดู speedrun อะไรก็เหอะ ก็ ยังไงก็เล่นไม่ได้อยู่ดี <laughs> นะฮะ โอเค มีบอสทั้งหมด4ตัว ไปฮะ ตัวแรกกันเลย สวัสดีจ้าสลามน้อย ค่อยเดินนะฮะ มันจะไม่น้อยละ Double ไหม double หน่อยไหม โดนดูดเข้าไป <laughs> โดนดูดเข้าไปลืมมองตัวเอง เอาใหม่เอาใหม่โอเค มาฮะลุยใหม่ เราลืมไปไงว่า ต้องคอยหลบมันด้วยลืม อันนี้ลืมจริง เอาใหม่เอาใหม่ มันไม่เห็นอะ ไม่โดนลองอีกทีนึง เอาไม่โดนอีก ต้องโดนแล้ว เอ้ยยิงยากเย็นบนจอย ทีนึง นั่นแหละ สวย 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 สวยยิงออกก่อน ทางไหนดีทางไหนดีทางนี้ทางนี้มาทางนี้มาทางนี้ไปนะฮะไปนะฮะ เอาแล้วเอาเลย สวยโลน อีกทีเอาวุด อีกทีนึง ไม่เอาไปไหนแล้ว อีกทีอีกที เข้าละนั่น แหละ สวย ผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะตัวแรก ใส่ต้องปรับเอฟเฟกต์หน่อยน่าจะดังเกินไป เรียบร้อย ผ่านไปได้ด้วยดีฮะตัวแรก easy easy จะจัด เทพจะจัดเราอะ อย่างนี้ดีกว่าเปิดมันทุกประตูเลยดีกว่า เดี๋ยวค่อยลงมาเคลียร์ทีละอัน เปิดไปทุกประตูก่อนโอเค เอาตัวนี้ก่อนแล้วกันมา ไปเลยฮะ หัวโขก โอเคตัวนี้ เรียกกลับเรียกกลับเรียกกลับไม่ได้ ลืมกิ้ง ลืมกิ้ง <laughs> ลืมได้ไงวะเนี่ย เก็บลูกโน เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่น่าเข้าไปใกล้เลยนะ นี่สภาพคือเพิ่งตื่นเลยนะเพิ่งตื่นมานั่งทำคลิปเลยนะ เดี๋ยวนะฮะ เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้พ้นไม่ใช่เหรอโดนยังไงวะ ต้องให้ปลุก มาทางนี้ไปทางนี้2 3เรียบร้อย ฮันยะ ก็ pattern จำ pattern มันได้มันก็ง่ายนะ easy จะจัด ไปต่อฮะ เหลือบอสอีก2ตัว เอายากสุดก่อนดีกว่าไหม แล้วเรายากสุดก่อนดีกว่ามาเลยฮะ ใหญ่ไหม มัวแต่มองหัวใจมัน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทีนี้จากตรงนี้ ได้ปะไม่ได้ไม่ตรง ปึ๊บ โอเค เด้งดีๆเด้งดีๆ ติดมือเฉย เอามานี่ ปึ๊บ เข้าตรงนี้ปึ๊บ อะ แบะไป2รอบแล้ว ไม่ไหวนะเราอะไม่ไหวนะ หมายถึงเราเนี่ยไม่ไหวนะ ไม่ไหวจริงๆ ทำไมไม่เหมือนรอบที่แล้วอะ มันก็เสียงลงอีกเอ้ย มาฮะมาใหม่มาใหม่มาแม่มาแม่ ปึ๊บ เออติดมือ เอ้ยใครแช่งเฮ้ย โอ้ยยิงผิด เรียบร้อยครับ อ๋อก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า เกมมันยากตรงไหนจำ pattern ได้มันก็ง่ายแล้วโถ่เอ้ย จริงปะ คุยกับใครวะเนี่ย ไงตัวสุดท้าย น่าจะง่ายนะ ไอ้หลังๆอ่ะน่าจะง่าย ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ นั่นแหละ มัวแต่ดึงธนูลืม มาใหม่ครับมาใหม่ ว่าแต่ดึงธนูไงเมื่อกี้เนี่ยลืมโอ้โหเอ้ย อีกรอบอีกรอบไปเลยฮะ ดึงมาทางนี้ทางนี้ทางนี้วันนี้ นั่นแหละ ดี ดี ดึงมันมาไว้ เรียบร้อย ลืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวมัวแต่ดึงธนู มัวแต่เล็งก็ไม่ได้เหรอ มัวแต่เล็งก็ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ครับมันต้องแบบเราต้องใจเย็นนะเราต้องใจเย็น ใจเย็นไว้ เย็นไว้วัยรุ่น รอมาทางนี้รอมาทางนี้มาทางนี้ นั่นแหละดี มาครับมา เรียบร้อย เฮ้ยไม่โดนได้ไง ลูกโนลูกโนอยู่ไหนวะ โนอยู่นี่โอเค ไปฮะมา วิ่งล่อวิ่งล่อ อ้าววืดวืดวืดยังไงวืดยังไง เดี๋ยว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 ใจเย็นวัยรุ่นใจเย็นใจเย็น นี่ไง ง่ายอ่ะ ยากตรงไหนอ่ะไม่ตายสักตัวแค่โทษ ไม่มีการตายสักตัวบอกแล้วใครตายไม่มี อะโธ่มีแต่บอสตาย ไง เกมง่ายๆเนาะ ไปฮะลุยกันต่อ มีบอส4ตัวเรียบร้อยแล้วไปกันเลย อิกโซ อึซา ไปครับเปิดประตูฮะ เปิด อ๋อลืมไปต้องยืนโอเค เหมือนแอนนาล็อกเล่นประตูอาจจะเปิดไว้ก็ได้ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรเลย <laughs> โอเค ไปเลยฮะไปเลย ตอนแรกมาแถวนี้ก็ตกใจนะนึกว่าจะมีบอสไฟที่ไหนได้เป็นทางไปต่อนี่เอง เป็นไง ชืบ ลูกตาบวกคนบวกธนู เหมือนเป็นปริศนาฮะ มาครับ สวยนะ เอาจริงนะเกมสวยอยู่นะระดับหนึ่งเลยอะแล้วก็เพลงก็เพลินๆด้วย แต่สิ่งที่ไม่เพลินคือบอสนะฮะ โอเค ตรงนี้ อ๋อประตูใหญ่ อันนี้คือต้องผ่านทั้งหมด ต้องเปิดต้องไปทั้งหมดกี่เท่าไหร่วะเนี่ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดบอสแต่ละจุดมันจะมี2-3 ตัว แต่ประตูทั้งหมดจะมีอยู่7ที่เหลืออยู่เราต้องไปเปิดสวิตช์ทั้งหมดอีก7อันนะฮะ โอเคครับ ก็ วันนี้ขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถือว่ามาไวหน่อยนึง เพราะเดี๋ยวกะว่าจะไปทำธุระข้างนอกก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีนึงนะฮะ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยนะฮะแล้วก็92 sub แล้วอะจะถึง100 sub แล้วเดี๋ยวจะเตรียมเปิดรายการใหม่แล้วเนี่ย ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามและรับชมนะฮะ วันนี้ก็ขอจบ part ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ เดี๋ยว part หน้าก็ไม่รู้จะมาลุยตรงไหนก่อนดีมันมีหลายโซนไงมันมีหลายโซน อาจจะเอาแถวๆนี้ก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ นะ ครับผมยังไงก็ขอบคุณนะครับทุกคน เจอกันเจอไอ้ลิ้นพันอีกแล้ว ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย